วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Tower of Fantasy นะครับ เล่นสนุกมากนะครับ โดยผมได้ลองเล่นกับUngUng Gaming แล้วก็ไข่นุ้ย Channel มาด้วยนะ ฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะมี gameplay ให้ดูในตอนท้ายแน่นอนนะครับ รับรองว่าสนุกทีนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่อง mechanic ของตัวเกมนี้ก่อน แล้วมันมันยังไง มันมีความเป็น action RPG ยังไง แล้วมันเล่นกับเพื่อนสนุกยังไงนะครับด้วยเดี๋ยวเราจะไล่เรียงไปตามลำดับที่ผมเตรียมไว้แล้วกันสำหรับ mechanic ที่คุณจำเป็นต้องรู้ แล้วก็จะทำให้คุณรู้สึกอยากเล่นเกมเกมนี้มากขึ้นในฐานะผู้เล่นที่ชอบ gameplay มันๆนะครับ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ mechanic แรกที่คุณจำเป็นต้องรู้ก็คือการ shatter ครับ shatter คืออะไร shatter คือการที่คุณทำให้ monster เกราะแตกครับ เดี๋ยวคุณดูในคลิปเลยนะครับ monster เนี่ยจะมีเกราะขึ้นมานะครับผมถ้าเกิดคุณทำการตีจนเกราะของ monster แตกนะครับ1นะล้ม 2 คือหยุดใช้ท่าไม้ตายนั่นเองครับ มันเหมือนกับการที่ถ้าเป็นบอสขึ้นเกราะมาเนี่ยคือเขาเตรียมจะใช้ท่าไม้ตายเนาะถ้าเกิดว่าคุณเบรกเกราะของ monster ไม่ได้จะเป็นแบบนี้เลยครับ โดยผมกับอุ๋งอุ๋งตั้งใจให้เห็นเลยว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่เบรกนะครับจะเกิดอะไรขึ้น สถานการณ์ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้คือ เราตีแล้วเราโดนมอนสะท้อนนั่นเองครับ เฮ้ยสะท้อนเหรอ
เออ <laughs> ดูเลือดเออดี
สะท้อนเหรอ โอ้โหไม่ตีแล้วกูรอ ซึ่งบอสที่คุณเห็นเมื่อกี้นี้นะครับสามารถสะท้อนคุณได้นะครับ แต่ว่าบอสบางตัวก็เป็นออกการท่าไม่ตายแว้นๆนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าผมกับอุ๋งพยายามตีกับบอสอีกตัวหนึ่งที่คุณกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ แต่บางครั้งเบรกไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่มีค่า shatter ครับ แต่เพราะ monster มันแว้นอย่างเงี้ยครับผม โอ้ยหนูไปไหนลูกโอ้ชาตินี้เออใช้เลยพี่ ถ้าพี่จะแว้นขนาดนี้ไม่ต้อง
เดี๋ยวเราต้องอะไรต้องพังคิดตันเมื่อกี้มันบอกว่าเราต้องพังคิดตัน
เบรกกันละ คิดตันอยู่ไหนอะ
อะไรสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจอ่านไม่ทันเหมือนกัน
คิดตันอยู่ไหนอะ ไหนอะ
โอ้ รถชน
ไหนคิดตัน
เออเดี๋ยวไม่มันไม่แน่ใจข้ามไปก่อนไม่เห็นเหมือนกัน
ไม่เห็นน่ะ ไม่เห็นนะเห็นแต่พี่เขาแว้นไม่พักเลยเนี่ย โอเคตอนนี้เรารู้แล้วเนาะว่าถ้าเกิดว่าเราเบรกไม่ได้เรา shatter มอนไม่ได้ตอนที่มอนมีเกราะเนี่ยชีวิตเราจะอับอายขนาดไหนนะครับฉะนั้นการ shatter มอนเนี่ยเราต้องเลือกประเภทอาวุธนะครับอย่างอาวุธชิ้นนี้จะมีการ shatter อยู่ที่10ก็คือทำได้ดีนั่นเองนะครับเป็น rank A เนาะถ้าอาวุธอย่างชิ้นเนี้ยครับโห shatter ไม่ดีเลยนะครับสามารถ shatter ได้แค่4นั่นเองฉะนั้นอาวุธแบบนี้ก็จะ shatter มอนได้ไม่ดีนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการชาร์จ ulti ครับผม ชาร์จเนี่ยเหมือนกันเลยครับคุณสามารถชาร์จได้โดยการที่ดูว่ามันมีค่าชาร์จเท่าไหร่ครับชาร์จมีไว้สำหรับการใช้ ulti ของเรานั่นเองครับถ้าเกิดว่าเราชาร์จเต็มเราก็ใช้ ulti ได้ครับแต่เกมนี้ดีกว่าที่คิดครับเวลาคุณกดร่าย ultimate ไม่ว่าจะเป็นของอาวุธชิ้นไหนๆก็ตามที่คุณกำลังถืออยู่นะครับถ้าเกิดว่า monster จะตีคุณเนี่ยตีได้เลยนะครับมันจะขึ้น cutscene หรือไม่ขึ้น cutscene ยังไงคุณก็โดน damage แน่ๆครับเพราะเกมนี้ไม่มี iframe ครับ iframe คืออะไรดูด้านล่างเลยนะครับนั่นหมายความว่าคุณต้องคิดมาแล้วว่าคุณจะใช้ตอนไหนแล้วตอนไหนจะไม่ใช้หรือคุณจะเก็บ ulti ของคุณไว้ break monster ด้วยการ shatter ก็ได้นะครับฉะนั้นเรื่องพวกนี้สำคัญมากๆในการเล่นทำให้คุณต้องคิดวิเคราะห์มาก่อนแล้วว่าเฮ้ยคุณจะเจอกับมอนตัวนี้นะคุณจะใช้มันช่วงไหนดีใช้ท่าตอนไหนดีอะไรแบบนี้นั่นเองครับต่อไปคือการทำ combo ครับคือเราเล่นเกมแนวนี้เราอยากทำ combo ได้อยู่แล้วนะครับถูกไหม เกมนี้ไม่ได้มีแค่ตีปกตินะครับ เกมนี้มี dash โจมตี มีตีกลางอากาศ มีทุ่มโจมตี มีใช้ skill มีหยุดเวลาด้วย โอ้โห ครบเลย ถ้าเกิดคุณอยากเล่นเกมที่คุณทำได้หลากหลายในเกมนี้เหมาะมาก คุณเปลี่ยนอาวุธได้ 3 ชิ้น แต่ละชิ้นคุณก็สลับ gameplay หมดเลย เท่ากับคุณมี moveset ในการใช้งานการโจมตีได้เยอะมากครับยกตัวอย่างอาวุธที่ผมชอบมากๆ และทำให้ผมเลือกเล่นแทงค์แล้วกันเนาะ อาวุธชิ้นนี้คือโล่ที่เปลี่ยนเป็นขวานได้ครับ คุณได้ยินไม่ผิดครับ คุณถือโล่มี moveset หนึ่ง คุณกดเปลี่ยนเป็นขวานทำ damage แล้วคุณสามารถมี moveset ใหม่ครับ อย่างตอนแรกเนี่ยพื้นฐานคือคุณโจมตีปกตินะครับ ก็จะมีบอกว่าคุณโจมตีได้ยังไงบ้าง มีตัวคูณ damage เท่าไหร่ เราจะยังไม่ลงลึกนะครับ ก็จะมี Aerial Strike สำหรับการตีกลางอากาศนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีการชาร์จตีอะไรแบบนี้นั่นเองเนาะ แยกกันนะครับ ทีนี้ยังไม่พอครับ เวลาคุณหลบทุกครั้งนะครับ คุณสามารถกดโจมตีเพื่อให้มี damage เป็นพิเศษออกมาได้ครับสำหรับการหลบทุกครั้งถ้าคุณกดตรงจังหวะนะครับ ไม่ใช่ว่า dash แล้วกดได้เลยนะ คือมัน dash แล้วมันมีจังหวะของมันอยู่ด้วยนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็มีเป็นท่าใหม่อีกครับ บางท่าผลักบางท่ารวบก็มีครับ ชาร์จตีก็มีนะครับผมฉะนั้นโอเคมากๆเลยนะครับ ต่อไปคือ skill ครับ skill เนี่ยอย่างอาวุธชิ้นนี้คือการกดจากโล่ให้เป็นขวานเนาะ ฉะนั้น damage เนี่ยก็จะแรงมากพอสมควรนะครับ จะเป็นสภาพตามที่คุณเห็นในคลิปที่กำลังเห็นตอนนี้เลยนะครับ ว่าผมกำลัง co-op อยู่ผมเปลี่ยนจากตัวโล่เป็นขวานแล้วก็ทำ damage ได้แรงมากๆนั่นเองนะครับ นี่ขนาดแค่เปลี่ยนอาวุธเฉยๆนะ นี่ยังไม่ได้ตีนะครับ และผมเป็นแท้งนะครับ และต่อไปคือ discharge หรือการใช้ ulti ครับสำหรับอาวุธที่ผมใช้อยู่จะเป็นแบบนี้เนาะคือระเบิดพลังออกมาจากโล่อย่างที่คุณเห็นในคลิปตอนนี้เลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละฮะ เราสามารถทำ damage ได้โดยเราต้องคิดก่อนนะว่าเราจะกดใช้ท่าอะไรยังไงตอนไหน เพราะว่ามันมีแอนิเมชันของมันแต่มันโดน damage ได้เลยนะครับ ฉะนั้นต้องระวังตัวด้วยนะ ต่อไปคือการหยุดเวลาครับผม จริง ๆ มันไม่ถึงกับหยุดเวลาหรอก มันจะมีการสร้างโดมสีฟ้าขึ้นมาอย่างที่คุณเห็นณตอนนี้เลยนะครับ ระหว่างนั้นเนี่ยการกระทำอะไรใด ๆ ที่มันอยู่ในนั้นนะครับ มันจะช้าลงมากๆ แต่โดน damage ในนั้นได้นะครับ เช่น monster ทำ damage ที่พื้นทิ้งไว้ แต่คุณหยุดเวลาอยู่คุณยังคงโดน damage ตามปกตินะครับผม แต่เราสามารถนำไปใช้ได้หลากหลาย อย่างที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้คือเราใช้เพื่อให้ monster เนี่ยไม่ทำอะไรเราเท่าไหร่แล้วเราก็ลากมอนมารวมกันในนั้นอย่างที่คุณเห็นในนี้นะ แล้วเราก็ทำการโจมตีฆ่ามอนพร้อม ๆ กันนั่นเองครับแบบที่ผมเล่นกับอุ๋งอุ๋งตอนนี้นะครับ แล้ววันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่เราหยุดเวลาเพื่อชุบครับเพราะว่าผมโดนมอนตบตายแล้วก็ให้อุ๋งเดินมาชุบแบบในคลิปที่คุณเห็นตอนนี้เลยครับชีวิตมันแย่ขนาดนั้นแหละครับ ต่อไปธาตุที่ monster แพ้ครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูอีกคลิปแล้วกันนะครับจะเป็นตอนที่ผมไปเล่นตี world boss ไปลองตีแล้วกันนะครับจะมีผมมีอุงอุงแล้วก็จะมีไข่นุ้ยเนาะเราไปตีด้วยกันมานะครับผมโดย monster เนี่ยจะมีสัญลักษณ์แพ้ไฟอยู่ด้านบนเนาะเนี่ยตรงนี้ซูมให้เห็นชัดเจนนะครับเราก็ตีกันไปนั่นแหละครับถ้าเกิดว่าโดนไฟก็จะโดน damage แรงขึ้นแค่นั้นแหละครับก็สังเกตที่ตัวมอนด้วยมันจะมีมอนที่ไม่แพ้ธาตุด้วยเช่นถ้าคุณเอาธาตุนั้นตีจะขึ้น immunity ก็โดน damage นะแต่ว่ามันโดนเบานั่นเองนะครับและสุดท้ายครับ ประเภทอาวุธและความหลากหลายในการเล่นครับ อาวุธแต่ละชิ้นมี move set ที่แยกกันหมดเลยอย่างที่เราได้คุยกันไปเมื่อกี้นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนที่คุณสามารถตั้งป้อมและให้เพื่อนยิงปืนปิ้วปิ้วปิ้วใส่ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมอัดไม่ได้เนาะเพราะผมเป็นแท้งนะครับผม ฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้มีมาให้ดูนะครับ แต่ว่ามันสามารถทำได้จริงๆ คือคุณเป็น DPS คุณนั่งชาร์จยิงเลยครับผม ส่วนเพื่อนคุณก็แทงไป มีหน้าที่แทงก็แทงไป หยุดเวลา monster ไปอะไรแบบนั้นนะครับ ต่อไปคือเมื่อคุณเลือกอาวุธทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย นอกจากเรื่องธาตุเรื่องประเภทอาวุธ move set เปลี่ยนแล้วเนี่ยเลือกสายด้วยครับ เลือกสายคืออะไรครับพี่นี่เลยครับ ผมใส่โล่ 2 ชิ้น ผมก็เป็นสายแทงก็คือ Fortitude นะครับผม โอเค Fortitude การทำงานคือผมจะโดน damage เบาลง 25%แล้วก็สามารถ break monster ได้ดีขึ้น 60%ครับ แล้วก็การ aggro เนี่ยคือการที่จะให้ monster มาตีเรานั่นเองนะครับ จะทำได้มากขึ้นเป็น 800%ครับ แล้วก็เมื่อคุณเล่นกับทีม คุณจะสามารถกัน damage ได้เพิ่มขึ้นอีก 20%หมายความว่า damage ที่เข้ามาจะหายไปทั้งหมด 45%นั่นเองครับ ถ้าเกิดคุณเป็น attack คุณจะสามารถตีได้แรงขึ้น 10%และถึงเวลาเนี่ยคุณสามารถทำได้แรงขึ้นอีก 40%ด้วยเมื่อคุณเล่น team play กลายเป็น 50%ซึ่งอันนี้จะมีคนเป็นผู้เล่นสายนี้กันเยอะหน่อยนะครับ ตามสไตล์นะครับผมคนไทยชอบเป็น DPS นะครับ และต่อไปคือคุณเป็น heal ครับ เมื่อคุณถืออาวุธประเภท heal 2ชิ้นเนี่ยคุณจะสามารถ heal ได้แรงขึ้น 100%แล้วถ้าเกิดว่าคุณเล่นกับเพื่อนคุณ heal ได้แรงขึ้นเป็น 200%ทันทีครับ ส่วน balance เนี่ยอันนี้ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่า balance มันทำให้เราทำ damage ได้แรงขึ้น แล้วก็กัน damage อย่างละ 5%นะครับ แล้วก็ heal แรงขึ้น 20%เนาะ แต่ว่าเวลาไปอยู่ใน team play จริงๆอะครับผมมันจะเพิ่มเติมแค่เฉพาะการทำ damage กับการลด damage กลายเป็น 20%กับอีก 5 ก็กลายเป็น 25 เนาะ ส่วนเรื่อง heal มันเท่าเดิมคือ 20%ครับ การเป็นสายใดสายหนึ่งไปเลยมันเหมาะกว่า balance ในความคิดของผมนะตอนนี้นะ ฉะนั้นในตอน gameplay เดี๋ยวคุณจะเห็นผมเล่นกับอุ๋งอุ๋งกันมันมากครับ มันหยดติ๋งฮะเราสามารถคุยกันเฮ้ยแบบนี้เลยเดี๋ยวผมหยุดเวลาให้เราตีมอนฉะนั้นเดี๋ยวมี gameplay ทั้งดีๆ แล้วก็เก่าๆให้ดูอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปขึ้น gameplay ให้ดูแล้วก็จะไม่ได้มีการแนะนำอะไรแล้ว แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับเพราะว่าผมเนี่ยชอบแล้วก็สนุกมากฉะนั้นผมเล่นเกมนี้จริงจังด้วยแล้วก็คุยกับอุ๋งแล้วว่าเราจะทำกิลกันนะครับฉะนั้นไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราเจอกันแน่ๆเมื่อเซิร์ฟเวอร์เปิดแล้วนะครับมาเล่นด้วยกันนะครับส่วนตัวละครที่คุณกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผมเป็นคนแต่งตัวตัวละครเองทั้งหมดนะครับใช่ครับผมแต่งตัวละครเองทั้งหมดเลยครับผมออกมาเป็นน้องเรมน่ารักเวอร์ชันโตแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนน้องเรมใน Re:Zero เหมือนกันอย่าลืมพิมพ์ข้างล่างไว้ด้วยนะครับว่าเรมนางเอกนะครับผมส่วนใครที่คุณจะบอกว่าเรมนกไม่ต้องพิมพ์ครับพิมพ์ผมจะไล่ลบคอมเมนต์ให้หมดเลยไม่พอใจ ก่อนจบไปเดี๋ยวไปดู gameplay นะครับเราจะให้ดูเวอร์ชันเก่าตอนที่ผมกับอุ๋งอุ๋งเรายังไม่รู้เรื่องอะไรกันเลยก่อนนะครับแล้วก็จะมีทั้งที่ผมพยายามจะเข้าไปแทงให้เพื่อนนะครับผมแล้วถึงเวลาเนี่ย Khainui ก็จะบอกว่าพี่พี่แข็งไว้เดี๋ยวผมฮิวให้แล้วผมก็แตกและท้ายที่สุดคือคุณจะได้เห็นว่าเมื่อผมกับอุ๋งอุ๋งเนี่ยเราสะดวกเล่นด้วยกันแล้ว เราเริ่มรู้เรื่องกับเกมเยอะแล้วเราเลเวลเยอะแล้วเราเข้าใจ mechanic เกมแล้วเนี่ยเราตบบอสกันมันหยดติ๋งขนาดไหนครับอย่าลืมนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเกมนี้เจอกันแน่นอนเล่นจริงจังครับสำหรับคลิปนี้ไปดู gameplay แล้วก็บ๊ายบาย
อดทนครับอดทนอดทนคุณลูกอดทนไว้เดี๋ยวผมฮิวให้
จะบอกว่าบอสตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่หรอกแต่บอสตัวที่สองไม่ยากกว่านี้
กูรู้ผมหิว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 เออ
มีโอ้
โอ้โหเต็มหน้า
เอา เดี๋ยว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 หอกหักหอกหักหอกหักถอยก่อนไหม
ถอยอยู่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 
ยาก่อนไหม
หลบ
เฮ้ยมันเล็งหูโอ้ยโดนเต็มๆมาดีไม่แรงเท่าไหร่ โดดมาโดดมาคูดาวเสร็จแล้ว
แต่มันไม่เอาผมเลยอ่ะ
เออ คูดาวเสร็จแล้ว <laughs> เต็มหน้าเลย เฮ้ยเอาอีกแล้ว พอ ถึงไรโลกโอ้
คือตอนนี้ใส่ทุกอย่างที่ใส่ได้แล้วอะ อ้าวอุ๋งแตก
เอามีคนล่วงเดี๋ยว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 โล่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 แตกไปโล่แตกแล้วโล่แตกแล้วชุบก่อนชุบเอาชุบ
แตกได้ไงก่อน
เนี่ยไม่กด
แต่ว่าไม่ชู
เนี่ยกด F เหมือนกันมันกด
พวกเพื่อนไม่เอาพวกเพื่อนไม่เอากระทืบอย่างเดียว
F เหมือนกัน มันกด F เหมือนกัน
โตมาไม่อุ๋งตายตายตาย
มันกด F เหมือนกันแล้วมายืนใกล้บอสด้วยอีก
โอ้ตายพวกเพื่อนไม่เอาเราอะเจแนนเจแนน
กูรู้ชอบ
ชอบมากคนอะไร
เองชอบ
ชอบคู่ดีมาก ผู้หญิงตัวเท่านี้เดี๋ยวไปดูแฟนมันข้างบนโอ้โหตัวอย่างเล็ก คือ
หน้าตาน่ารักเลยนะจริงๆหน้าตาจิ้มลิ้ม
ใช่ดูโอ้โหแฟนแบบอย่างกล้าม
แล้วตาแฟนมันได้ค่ะ
โอ้โห โอ้โห
ดูหน้ามันยิ้มดิ
โอ้โห
แล้วให้เมียสู้ก่อนได้นะ
อยู่เวลาแล้วอยู่เวลาแล้ว
โอเคโอเคโอ้นี่มัน hookhuuk นักหยุดเวลาจะชัด
เอาเจ๊หนีโอ้ โห
แล้วเอานี่ยังอยู่
เซตอย่างดีเจ๊หลบอันติ
โอ้ยแรงปลาแต่ฟาด
คูดาวนะคูดาวนะอยู่เวลาไม่ได้นะ
เออนี่ก็
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
โอเค
แน่น
เจ๊เอาไป หิวให้หิวให้หิวให้ตัวเอง ยับ ยับเดี๋ยวเบรกให้เดี๋ยวเบรกให้แป๊บนึง
โอ้ยปลาหอกโดนอยู่ปลาหอกโดนอยู่ปลาหอกโดนอยู่เบรกอยู่เบรกอยู่
มาแล้ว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  ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แป๊บนึง เดี๋ยวค้อนก่อน
ทันไหมเนี่ยนิดนึง
ทัน เดี๋ยวเร่งอยู่เร่งอยู่ โอเคเร่งไม่ทันว่านิดเดียวเองอ่ะตัวใครตัวมันไปละโอ้โหไม่ดูด
ได้อยู่โอ้ไม่ทันว่ะ รู้ ท่าอะไรวะเนี่ยไม่เคยดู
จบจบ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้
แค่นี้เหรอ
เจ๊แน่นแน่น
สมแล้วที่เป็น mini boss เอ๊ะแต่มันมีบอสสองตัวด้วยว่ะพี่ก็ครบเดี๋ยวสู้กับตัวนี้แล้วก็ตัวแฟนมัน
มีสองตัวมีสองตัว ต้องเขารอสามีเขามาอยู่ ตอนนี้สามีคือยังไม่มา
ถ้าเกิดสู้สองตัวพร้อมกันน่าจะมันเลยนะ แต่เดี๋ยวยากเกิน
หยุดไม่ทันว่ะรอบนี้ หยุดแล้วหยุดแล้วโอ้โหไม่ทันว่ะ นายทำให้ฉันอับอาย หยุดแล้วหยุดแล้วละ
เออสวย
ค่อยรู้ตัวว่าเป็นแท้งหน่อยก่อนหน้านี้อยู่แล้วอยู่แล้วตายแล้วตายแล้วชุบทีบีใบ
เออ
เบรกเบรกเบรกเดี๋ยวมาขอเบรกให้แป๊บนึง
เออเออเบรกใช่ใช่ใช่โอ้ยมันไม่นิ่ง
มีอยู่มีอยู่มีอยู่ โอ้โหอยากจะเบรกนะแต่มันไม่ให้เบรกเลยอาการโหเบรกไม่ทันว่ะอุ๋ง
นิ่งอีก เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ มี missile มาช่วยยิงเฮ้ยนี่เดียวไม่ต้องเบรกแล้วล่ะไม่ต้องเบรกแล้ว
ไม่ต้องเบรกแล้วแหละได้ตายแล้ว